วันนี้นะครับมีที่สวยๆมานำเสนออีกเช่นเคยครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ของครอบครัวของผมเองครับ เป็นนานะครับ ห้าสิบสอง ไร่ครับ ที่อยู่ตรงย่านคลองหกลำลูกกาครับ ที่เป็นนาสีทองทองนี่คือที่ที่ผมบอกนั่นเองนะครับ ส่วนถนนนี่เป็นถนนเส้นคลองหกลำลูกกาครับ นี่คลองเป็นคลองส่งน้ำคลองหกนั่นเอง ที่เรามองตรงไปนะครับ มองไปยังเส้นรังสิตนครนายกคลองหกครับ ส่วนเส้นนี้นะครับจะตรงไปนะครับมองไปถึงเส้นลำลูกกาคลองหกนั่นเองลำลูกกาคลองหกเนี่ยใช้ระยะทางจากที่ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรครับส่วนไปทางรังสิตนครนายกที่เป็นคลองหกเนี่ยก็จะใช้ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรนะครับจากหน้าที่เลยนะครับผมส่วนที่มีเนื้อที่ ห้าสิบสอง ไร่ครับหน้ากว้าง เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับลึกก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยด้านข้างๆเป็นหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นมีโลตัสเอ็กเพรสมีร้านขายยาร้านสะดวกซื้อนี่สิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่เราเห็นด้านข้างๆเมื่อกี้นะครับผมจะเป็นนะครับทางลัดที่จะไปคลองเจ็ดนั่นเองนะครับใช้ระยะทางประมาณแค่สองกิโลเมตรก็ถึงคลองเจ็ดแล้วนะครับก็จะไปถึงกับตลาดชัชวาลนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่า ตรงคลองหกตรงนี้นะครับก็ กำลังเจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับมีหมู่บ้านเพิ่มขึ้นนะครับมีในเรื่องของโรงงานต่างๆเพิ่มมากขึ้นที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ก็คือจากตรงที่เราเห็นนะครับนี่อ่ะถนนทางลัดที่เราเห็นด้านขวามือนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ ที่มีรถวิ่งอยู่นะครับก็จะเป็นทางลัดที่ตรงไปนะครับคลองเจ็ดลำลูกกานั่นเองจะไปตรงกับตลาดนะครับชัชวาลคลองเจ็ดนั่นเองครับต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับใช้ระยะทางแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับในการเดินทางจากคลองหกไปคลองเจ็ดไม่ต้องไปออกไปถนนใหญ่ด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะออกไปถนนใหญ่ด้านหน้านะครับก็ใช้ระยะทางแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าเราไปทางคลองหกลำลูกกาก็จะใกล้ๆกับทางด่วนวงแหวนรอบนอกนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยทีเดียวนะครับมาย้ำถึงรายละเอียดอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะเป็นที่สวยๆนะครับใจกลางคลองหกลำลูกกาครับมีเนื้อที่ห้าสิบสองไร่ครับก็ติดถนนเลยนะครับด้านหน้านะครับผมถัดจากถนนคลองหกก็จะเป็นคลองส่งน้ำคลองหกนั่นเองครับต้องบอกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับการนำไปลงทุนนะครับทำเป็นการพัฒนาที่ดินทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเป็นหมู่บ้านหรือว่าจะทำการเกษตรนะครับเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้กับทางลัดที่จะไปคลองเจ็ดครับก็ใช้ระยะทางแค่ประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็จะทะลุไปถึงตลาดชัชวาลคลองเจ็ดแล้วครับแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับเส้นที่เป็นทางลัดไปที่อยู่ข้างๆกับที่ดินตรงนี้นะครับจะมีเนื้อที่ห้าสิบสองไร่หน้ากว้างเจ็ดสิบสองเมตรครับลึก หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรครับเดี๋ยวจะปักหมุด จี พี เอส เอาไว้ให้นะครับราคาครับก็จะอยู่ที่ไร่ละ หกล้านห้าแสน บาทต่อไร่นั่นเองนะครับสนใจก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะครับผมแอดไลน์ไว้ได้เลยนะครับโทร ศูนย์ แปด เก้า สาม หก แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าจะแอดไลน์บิ๊กใหญ่บิ๊ก หรือว่าที่อีเมล sira dot yai หก เก้า หก แอท จีเมล ดอท คอม ครับ ส่วนค่าโอนค่าภาษีนะครับเจ้าของเป็นผู้ดูแลให้ครับผมในเรื่องของค่าใช้จ่ายใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับผมเรามาต่อรองราคากันได้นะครับนัดดูนะครับสถานที่จริงได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับที่สวยๆนะครับของครอบครัวของผมครับ